สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพี่ตา สวีเดนพาแซ่บ วันนี้เราจะพามาทำ ต้มแซ่บนรกแตกนะคะทุกคนเราจะใส่ทุกอย่างทุกเมนทุกผักทุกชนิดเนาะ อยู่เป็นต้มแซ่บเป็นปลาอันนี้นะพี่ตาก็เรียกชื่อไม่ถูกเนาะ เขาเรียกปลาอะไรเอ่ยปลาสบายหรือปลาอะไรเนาะมันออก มันไม่มีเกล็ดนะมันเนื้อมันเยอะนะคะทุกคน จะมาต้มแซ่บนะคะทุกคนพี่น้องเจ้าขา FC ของพี่ตา สวีเดนพาแซ่บ เราจะมาต้มแซ่บ นรกแตกนะคะทุกคน เรามีอะไรเราก็จะใส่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 ไปหมดให้มันแตกในหม้อนี้ไปเลยนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเจ้าขา วันนี้มาพบกับพี่ตา พาแซบอีกแล้วทุกจะพามาแซบกับอะไรนะพี่น้องวันนี้จะพามาแซบกับ ต้มแซบนรกแตกนะครับทุกคนแต่ทำไมพี่ตาตั้งชื่อต้มแซบนรกแตกเพราะว่าพี่ตา ใส่ผักทุกอย่างเลยทุกคนเจ้าขา ผักพงผักแพรวผัก ต้นหอมผักชี ผักพงผักแพรวต้นหอมผักชีแล้วก็ผักอีตู่ผักอะไรเขาเรียกอะไรที่เราแกงใส่เห็ดนั่นนะ ใบบางรักเนาะ ใส่หมดครบทุกอย่างเลยเราถึงได้ตั้งชื่อ ต้มแซ่บนรกแตกกับพี่ตาก็มาแบบ วันนี้ก็มาแบบ เครื่องเงินนะของทางเหนือเนาะ วันนี้มาแบบสวยๆหน่อยไม่ได้มาแบบนี้นานนะคะทุกคนหลายหลายเดือนแล้วนะไม่ได้มาแบบนี้นะพี่น้องคงจำพี่ตาได้นะพี่น้อง FC ทั้งเก่าและทั้งใหม่ของพี่ตา คงจะจำพี่ตาพี่ตาจะมาในยุคนี้ตลอดตลอดตอนนั้นนะเนาะตอนนี้เลย มันก็ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวเราก็ต้องมาชุดเดี๋ยวนี้อยู่ในบ้านนะข้างนอกก็ออกไม่ได้เพราะฝนมันตกนะคะทุกคนฝนตกมากเลย 2-3 อาทิตย์แล้วฝนตกเนี่ย น้ำท่วม ทางสวีเดนก็น้ำท่วมนะคะบ้านเรือนก็พัง ปีนี้ประกันเสียเงินเยอะเดี๋ยวทุกคนเจ้าขาเพราะว่ามันมีน้ำท่วมเยอะเนาะ มาไม่พูดมากทำเพลงนะก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะทุกคน ทางเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่คนไหนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามก็ช่วยกดทิ้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ตาก็จะไปหาทุกคนถึงบ้านหลังบ้านทุกคนหลังบ้านทุกคนเลยค่ะพี่ตาก็เคยไปหาหลังบ้านทุกคนอยู่นะคะไปกด ติดตามไปเขียนคอมเมนต์หาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนอยู่นะคะแล้วก็ได้เข้ามาหนึ่งกระมังนะกำลังร้อนเนี่ยจะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็เราก็มาซดน้ำ ต้มยำต้มแซ่บนรกแตกดีกว่านะมันมี เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้พี่น้องปลาที่มัน คล้ายๆปลาตะเพียนนะคล้ายๆปลาอะไรไม่รู้ที่ไม่มีเกล็ดนะ คล้ายๆปลากดนะแต่ว่าไม่รู้เรียกปลาอะไรพี่ตาก็เรียกจำชื่อไม่ได้เนาะ ค่ะกินแล้วนะคะทุกคนมาแซ่บกับพี่ตาดีกว่าเนาะทุกคนเจ้าขา คำแรกแหกหมานเหมือนเขาบอกกันนั่นแหละ มีทั้งขม มีทั้ง เนี่ยปลาคล้ายๆปลากดแม่น้ำโขงนั่นแหละแต่แบบไม่ใช่มีพริกป่นด้วยมีพริกแห้ง ต้มแซ่บนรกแตก แซ่บเวอร์เลย ปลานี่เนื้อมันจะเยอะกับปลาอื่นนะแต่ไม่คาวนะพี่ตาล้างอย่างดีเลยทุกคน เอาไปล้างกับแป้งมันกับเกลือนะ โอ้ยไม่มีกลิ่นเลยค่ะกลิ่นหายหมดเลยค่ะนี่ค่ะ ปลาก็ร้อนข้าวก็ร้อนพี่น้องเจ้าขา ร้อนไปทั้งทรวงเลยค่ะ ร้อนลกเหงือก ต้มแซ่บนรกแตก ทำไมพี่ตาตั้งชื่อต้มแซ่บนรกแตกพี่น้อง พี่ตาใส่ผักเยอะหลายอย่างเกินนะมันมองไม่เห็นนะมันอยู่ พี่ตาใส่ทั้งผักแพรว ใบมังลัก แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ ใบขึ้นช่าย แล้วก็ใบมะระ ในสวน ไม่มียอดกินใบมันนะพี่น้อง กินใบมะระแทนยอดมะระ น่าสงสารไหมคะทุกคนเจ้าค่ะ อร่อย ซดน้ำร้อนๆ มีแฮงได้สู ยิ่งกว่าอันนั้นเขาฉีดยาให้เราอีกนะ ซดน้ำร้อนมีแฮง อาหารมันร้อนพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับกินไม่ได้เยอะอาหารมันร้อน ควันออกเลยพี่น้อง ตุ่มเหงื่อออกเลยตุ่มเหงื่อ มีมักเลนใส่ด้วยนะมักเลน มาแบบคนจีนเหมยหัว บีอันอัน มาแบบสี่เฉียงๆ สวย สวยงาม ตามท้องเรื่อง ไม่มีผัก ไม่มีผักแอ้มนะพี่น้องเนาะ เนี่ยปลา เนื้อแน่นๆ ไขมันเยอะๆ กินปลานี่อร่อยนะ เคยกิน ส่วนมาก เขาจะทำปลาส้มมาขายให้พี่ตาเนาะ มะเรนเราไปไหนหมด มะเรนเรา เราตักมะเรนมาตั้งเยอะนะเนี่ย ผักอยู่ข้างล่างพี่น้องเจ้าขา นี่ไงผัก มันเป็นก้างตรงพุงนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกพี่น้องเจ้าขา มันห่อนเด้สู มันห่อน ปิดคลิปก่อนไหม หรือว่าค่อยถ่ายใหม่ แต่ข้าวมันร้อน ผักมันร้อน แต่ไม่เป็นไร แมลงวันมาแล้วทุกคนเจ้าค่ะ ปลาเยอะ ตักมาโชว์หมดนะพี่น้อง ตักมาอยู่ในหม้อนี้หมดเลย ปลาโตหนึ่งเนาะ ถุงหนึ่งเนาะ กิโลกว่าเนาะ ตักมาหมดเลย เพราะว่าเราสวยเกินไง มันเลยร้อนเกินไง กินไม่ได้ทุกคน แต่ก็กินได้อยู่นะ แซ่บอร่อย ต้มแซ่บนรกแตก นรกก็ต้องแตกสิ เผ็ดขนาดนี้ มันเผ็ดแต่ไม่เผ็ดแต่มันร้อนพี่น้อง ยังได้กินยากไปหน่อยนึง เดี๋ยวก็กินเพื่อพี่น้อง FC ของพี่ตาได้นะครับ ต้มแซ่บ แซ่บจริงๆ โห ก็มีเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊ง พี่น้องคงไม่รำคาญพี่ตานะคะ หรือควันออก นี่เลย ทำไมมันมืดอะพี่น้อง อร่อยสุดๆ ลืมเอาไปทอดก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวไว้คราวหน้า เอาไปทอดก่อนค่อยมาต้มเนาะ เพราะว่ามันเละนะพี่น้องเนาะ หน้าจอมืดพี่น้อง โทรศัพท์ว่าเป็นอะไรวะ มักเล่นหน่อย กินพริกดีกว่า อร่อย โอ้ พริกลงไปไหนนะ ทีละเม็ดไปเลย เฮ้ย คางตุ่มไปหมดเลยพี่น้อง กินสัวทุกวันทุกวันคางตุ่มไปหมดเลย ยัดใส่ปากไม่เข้าพี่น้อง ชิ้นใหญ่ไป เนี่ย เดี๋ยวก็หน้าจอหลับอยู่ตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไร หน้าจอเดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็สะ เดี๋ยวก็มืดพี่น้อง หน้าจอ ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนเจ้าขา แซ่บ ขอเลียช้อนหน่อย ข้าวมันติด ควันยังออกเลยพี่น้องป้องปาย เอาจากหม้อแล้วก็มาเลยเจ้าค่ะ ทรมานเนาะพี่น้องกินนะร้อน เป็นเหงื่อไหลไคลย้อยไปหมดเลย มันไม่มีก้างน้อยนะทุกคนมีก้างใหญ่นะ ก้างเขาใหญ่เหมือนก้างปลาดุก ใหญ่กว่าปลาดุกอีก ปลาสวาย คิดว่าปลาเป็นปลาสวาย ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ตาก็ไม่รู้ ก้าง เนื้อมันแน่นขาวจั๊วะนี่ค่ะ ทานกระดาษทิชชู่ ก้างทิ่มปาก ก็ชอบกินปลามีก้างแบบนี้แหละเบื่อ อย่าบอกว่าน่าเกลียดนะทุกคนเพราะว่ากินคนเดียวนะ ไม่ต้องมีช้อนกลางเดช้อนแล้วไปตักซุปใหม่มันอย่าดราม่านะคะ เพราะพี่ตากินคนเดียวค่ะ สาไม่กินค่ะ ไม่มีใครมากินกับพี่ตานอกจากพี่ตากินคนเดียวนะคะทุกคน แซ่บเบอร์ อร่อย เริ่มดีขึ้น ก็ไม่ค่อยร้อนแล้ว คำแรกแห่งหมานั่นนะมันร้อน ถ้ามันโรคปากแล้วมันกินอะไรไม่อร่อยนะทุกคนเจ้าขา เนี่ยมีก้างนะทุกคนพุงปลาเนี่ย พุงปลามันจะมีก้างหน่อยๆ เนี่ยยาวมากเลย ดีไม่ติดคอตาย ต้องสำลอกออกมา อร่อยทุกคนเจ้าขา แซ่บ มักเล่นมักเล่น ค่อยๆหย่ำนะพี่น้องกินปลา อันตรายไหมก็อันตรายอยู่นะครับทุกคน นะครับ สามคำ ชื่นใจ เนื้อมันขาวจั๊วะ ไม่ใช่ก้างนะ เป็นครีบมันทุกคนเจ้าค่ะ ลืมใส่ใบโหระพา ใส่โหระพากับกะเพรา เป็นแซ่บนรก ต้มแซ่บนรกแตก ผักมันเยอะเกินอ่ะพี่น้อง มันใส่หลายอย่างนะ มันเลยฉุนๆ หน่อย โอ๊ย น้ำลายกระเด็นเลยกู ขอโทษขออภัยด้วย มันฉุนๆ หน่อยพี่น้อง แต่มันก็แซ่บ พี่น้องเจ้าค่ะ พี่ตาก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน กินไม่หมดเลย สามชิ้นนะคะทุกคนเจ้าค่ะ ชิ้นครึ่งเนี่ย สองชิ้นนี่นะ ไม่ใช่สามนะ เพราะว่ามัน คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ